สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ทันโลกเดลี่กับดิฉันวีณารัตน์ เลาหะภัคกุลค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวภาษีของโดนัลด์ทรัมป์กันก่อนเลยนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ออกมาเปิดเผยว่ารัฐบาลสหรัฐจะส่งหนังสือแจ้งอัตราภาษีศุลกากรไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนท่าทีที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แผนเดิมก็คือจะเจรจาการค้าเป็นรายประเทศค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์ยอมรับถึงความซับซ้อนในการเจรจากับประเทศต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ ในการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก่อนออกเดินทางไปยังรัฐไอโอวาเมื่อวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่น โดยระบุว่าหนังสือจะถูกส่งเป็นชุดถึง สิบ ประเทศในคราวเดียว ซึ่งจะระบุอัตราภาษีที่ชัดเจนไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์เสริมว่าจะมีข้อตกลงการค้าที่ลงรายละเอียดอีก สองสาม ฉบับกับบางประเทศหลังประกาศข้อตกลงการค้ากับเวียดนามเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แต่ยืนยันค่ะว่าต้องการแจ้งให้ประเทศส่วนใหญ่ทราบถึงอัตราภาษีเฉพาะโดยข้ามการเจรจารายละเอียด ก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายน ผู้ช่วยระดับสูงของทรัมป์เคยกล่าวว่าจะจัดทำข้อตกลง เก้าสิบ ฉบับใน เก้าสิบ วันซึ่งเป็นเป้าหมายที่ผู้เชี่ยวชาญทางการค้าหลายคนมองว่าทะเยอทะยานเกินไป เนื่องจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นนะคะว่าการบรรลุข้อตกลงการค้าเต็มไปด้วยความซับซ้อนและกินเวลานาน ทางด้านของนายสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐให้สัมภาษณ์กับบลูมเบิร์กว่าน่าจะมีประมาณ หนึ่งร้อย ประเทศที่จะเผชิญกับภาษีศุลกากรแบบตอบโต้ที่อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์ว่าจะมีการประกาศข้อตกลงการค้าจำนวนมากก่อนถึงเส้นตายในวันที่ เก้า กรกฎาคม หากมีการกำหนดภาษีนำเข้าสินค้าที่อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อย ประเทศ จะเป็นจำนวนที่น้อยกว่าที่รัฐบาลทรัมป์ได้คาดการไว้ในตอนต้น เดิมแผนขึ้นภาษีนำเข้าแบบฐานขั้นต่ำอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของรัฐบาลทรัมป์จะใช้กับประเทศและดินแดน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แห่ง ส่วนใหญ่เป็นประเทศขนาดเล็กและดินแดนบางแห่ง เช่นเกาะเฮิร์ตและหมู่เกาะแมคโดนัลด์ของออสเตรเลียที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ทรัมป์สร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดโลกเมื่อวันที่ สอง เมษายน โดยการประกาศอัตราภาษีตอบโต้ประเทศต่างๆ ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปรับลดอัตราภาษีชั่วคราวให้หลายประเทศเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปิดทางให้มีการเจรจาถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม หลายประเทศที่ได้รับอัตราภาษีเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีการเจรจาใดๆกับรัฐบาลทรัมป์ ยกเว้นสหราชอาณาจักรที่บรรลุข้อตกลงในเดือนพฤษภาคม ให้คงไว้ที่อัตราเดิม พร้อมได้รับสิทธิพิเศษในบางภาคส่วน เช่นรถยนต์และเครื่องยนต์อากาศยาน ในตอนนี้ประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่กำลังเจรจากับสหรัฐ ถูกเก็บภาษีในอัตราที่สูงขึ้น เช่น สหภาพยุโรป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อินเดีย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่น ยี่สิ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศที่ยังเจรจาไม่แล้วเสร็จ ถูกเรียกเก็บภาษีในอัตราที่สูงยิ่งกว่า ก็อย่างเช่น เลโซโท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดากัสการ์ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ อัตราภาษีที่ประกาศโดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะมีผลบังคับใช้นะคะ หลังจากที่ผ่อนผันมา เก้าสิบ วัน เส้นตายก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ หลายประเทศก็เลยเร่งที่จะเจรจานะคะ เพื่อให้ได้อัตราที่เป็นประโยชน์กับประเทศตัวเองมากที่สุด ทันโลกเดลี่วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะว่า แล้วถ้าเกิดว่าพ้นเส้นตายวันที่ เก้า กรกฎาคมแล้วจะเกิดอะไรขึ้น มีประเทศไหนบ้างที่ทำข้อตกลงกับสหรัฐได้แล้ว และมีประเทศไหนบ้างที่กำลังเจรจาอยู่ รวมถึงความคืบหน้าของประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ส่งคณะผู้แทนไปเจรจากับสหรัฐค่ะ ภาษีศุลกากรที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ เก้า กรกฎาคม เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการภาษีที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเมื่อเดือนเมษายน เพื่อตอบโต้ประเทศคู่ค้าที่กำหนดภาษีหรือมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมต่อสินค้าของสหรัฐทรัมป์ได้เรียกเก็บภาษีนำเข้าในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ กับคู่ค้าส่วนใหญ่ และอัตราที่สูงกว่ากับประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้าด้วย แต่ภาษีดังกล่าวได้ถูกระงับไว้ชั่วคราว จนถึงเดือนกรกฎาคม เพื่อเปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆ ได้เจรจาต่อรอง นักวิเคราะห์คาดค่ะว่า ประเทศต่างๆ จะเผชิญผลลัพธ์ หนึ่งในสาม กรณีต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือสามารถบรรลุกรอบข้อตกลงได้สอง ได้รับการขยายเวลาผ่อนผัน การถูกเก็บภาษีในอัตราที่สูงขึ้น และ สาม คือถูกเก็บภาษีเต็มที่ สำหรับกรณีแรกค่ะ รัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนต์ได้ให้สัมภาษณ์ช่อง ซี เอ็น บี ซี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า จะมีประเทศจำนวนหนึ่งที่สหรัฐจะบรรลุข้อตกลงด้วยก่อนวันที่ เก้า กรกฎาคม แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยชื่อประเทศในกลุ่มนี้ แต่เบเซนต์ยืนยันว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังให้ความสำคัญในการเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงกับ สิบแปด ประเทศ เวนดี้ คัตเลอร์ รองประธานสถาบันนโยบายสังคมแห่งเอเชียมองว่าเวียดนาม อินเดีย และไต้หวัน เป็นคู่ค้าที่มีโอกาสบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐ ในขณะที่จอร์จ ลิปสกี้ ประธานแผนกเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศของ Atlantic Council สถาบันคลังสมองในสหรัฐ ระบุว่าการขยายเวลาการเยือนสหรัฐของคณะผู้แทนเจรจาอินเดียไม่นานมานี้ ก็แสดงให้เห็นว่าอินเดียน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งค่ะ
I think we're gonna have a deal with India, possibly. And that's gonna be a different kind of a deal. It's gonna be a deal where we're able to go in and compete. Right now, we, India doesn't accept anybody in. I think India is gonna do that. And if they do that, we're gonna have a deal for less, much less tariffs.
และล่าสุดนะคะสหรัฐก็ได้บรรลุข้อตกลงการค้ากับเวียดนามแล้ว ลดภาษีนำเข้าสินค้าจากเวียดนามลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสินค้าจากประเทศอื่นที่ใช้เวียดนามเป็นเส้นทางผ่านในการส่งสินค้าเข้าสู่ตลาดสหรัฐจะถูกเก็บภาษีสูงกว่าค่ะ ในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารายละเอียดในเรื่องนี้ยังมีน้อยมากนะคะ และยังไม่แน่ชัดว่ามาตรการเกี่ยวกับการส่งภาษีผ่านเวียดนามจะบังคับใช้อย่างไร ในขณะเดียวกันเวียดนามก็จะยอมเปิดตลาดให้สหรัฐเข้าไปค้าขายได้อย่างเต็มรูปแบบ หมายความว่าจะลดภาษีให้สินค้าที่นำเข้าจากสหรัฐเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทรัมป์และสื่อทางการเวียดนามระบุว่าข้อตกลงนี้น่าจะครอบคลุมถึงผู้ส่งออกรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ของสหรัฐด้วย สำนักข่าวเวียดนาม News Agency ระบุว่าในการหารือกับทรัมป์ทางโทรศัพท์เมื่อวันพุธ ประธานาธิบดีโตเลิมของเวียดนามได้ร้องขอให้สหรัฐรับรองเวียดนามในฐานะประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีและยกเลิกข้อจำกัดการส่งออกผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีสูงมายังเวียดนามด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่เวียดนามต้องการมานาน และถูกสหรัฐปฏิเสธมาตลอด ด้านโฆษกกระทรวงต่างประเทศเวียดนามแถลงว่าคณะผู้แทนเจรจากำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการตกลงเงื่อนไขร่วมกับฝ่ายสหรัฐ ชาวเวียดนามต่างขานรับข่าวการบรรลุข้อตกลงด้วยความหวังว่าจะทำให้ซื้อสินค้าจากสหรัฐได้ง่ายขึ้นและช่วยส่งเสริมยอดขายให้กับธุรกิจขนาดเล็ก สหรัฐอเมริกาเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่สุดของเวียดนาม ในขณะที่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการทูตและการทหารก็เติบโตขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศ ถือว่าเป็นการถ่วงดุลกับคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอย่างจีนอีกด้วย นอกจากเวียดนามแล้ว ก่อนหน้านี้มีเพียงสหราชอาณาจักรและจีนที่บรรลุข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐ มาดูกรณีที่สองกันบ้าง รัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนต์นะคะระบุว่าสหรัฐอาจจะคงภาษีพื้นฐานที่อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับประเทศที่กำลังเจรจาด้วยเจตนาที่ดี เวนดี้คัตเลอร์จากสถาบันนโยบายสังคมแห่งเอเชีย ระบุค่ะว่าเกาหลีใต้เพิ่งได้รัฐบาลใหม่ ดูมีแนวโน้มที่จะได้รับการขยายเวลาผ่อนผัน ล่าสุดประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้ กล่าวระหว่างแถลงข่าวในโอกาสครบรอบหนึ่งเดือนที่เข้ารับตำแหน่งว่าการเจรจาการค้ากับสหรัฐไม่ใช่เรื่องง่าย แต่จะทำเต็มที่เพื่อปิดดีลให้ได้ก่อนครบกำหนดเส้นตาย ในขณะที่จอร์จลิปสกี้จากสถาบัน Atlantic Council ค่ะ ก็คาดว่า หลายประเทศจะเข้าข่ายได้รับการระงับการขึ้นภาษีต่อไปอีกระยะ โดยอาจขยายเวลาจนถึงวันแรงงานของสหรัฐ ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง กันยายน ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีคลังสหรัฐกล่าวว่า สหรัฐอาจสรุปวาระการเจรจาข้อตกลงการค้าได้ภายในวันแรงงาน ซึ่งเป็นสัญญาณนะคะว่าอาจมีข้อตกลงเพิ่มเติมตามมา แม้การเจรจาจะมีแนวโน้มยืดเยื้อเกินช่วงเดือนกรกฎาคมก็ตาม อย่างไรก็ตามค่ะเบเซนก็กล่าวว่าการขยายเวลาผ่อนผันการเก็บภาษีในอัตราที่สูงขึ้นนั้น ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งเมื่อวันอังคารก็ยังคงส่งสัญญาณยืนยันนะคะว่าจะไม่ขยายเวลาเส้นตายวันที่ เก้า กรกฎาคมค่ะ
Mister President, are you thinking of extending the pause on tariffs beyond July ninth?
No, no, I'm not. I'm not thinking about the pause. Uh, I'll be writing letters to a lot of countries, and I think you're just starting to understand the process.
มาดูกรณีที่ สาม กันบ้างนะคะ ประเทศที่สหรัฐอาจจะมองว่าไม่ให้ความร่วมมือค่ะ ก็อาจจะถูกเก็บภาษีเหมือนที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ประกาศก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พันธมิตรสำคัญนะคะ อย่างญี่ปุ่นก็เคยอยู่ในกลุ่มที่มีแนวโน้มว่าน่าจะบรรลุข้อตกลงได้ กลับมาอยู่ในสถานะที่น่าเป็นห่วง หลังจากที่ญี่ปุ่นปฏิเสธที่จะเปิดตลาดข้าวของตัวเอง เพื่อให้สหรัฐส่งออกข้าวไปอย่างญี่ปุ่น เมื่อวันอังคาร ทรัมป์ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อกรณีดังกล่าว และไม่มั่นใจว่าการตกลงการค้ากับญี่ปุ่นจะทำได้ทันก่อนเส้นตายหรือไม่ แถมขู่ด้วยนะคะว่าถ้าปิดดีลไม่ได้จริงๆ อาจจะเก็บภาษีสินค้าญี่ปุ่นสูงขึ้นอีกในอัตรา สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเท่าไหร่ก็ตามที่สหรัฐจะกำหนดค่ะ
We've dealt with Japan. I'm not sure if we're gonna make a deal. I doubt it with Japan. They're very tough. You have to understand, they're very spoiled. So what I'm gonna do is I'll write them a letter, say we thank you very much. And, uh, we know you can't do the kind of things that we need. And therefore you'll pay a thirty percent, thirty-five percent, or whatever the number is that we determine, because we also have a very big trade deficit with Japan, as you know. And it's very unfair to the American people. So
ลิปสกี้จากสถาบัน Atlantic Council นะคะก็เชื่อว่าสหภาพยุโรปก็มีความเสี่ยงที่จะถูกเรียกเก็บภาษีในอัตราที่สูงขึ้นอีกครั้งเช่นกัน โดยอาจจะกลับไปสู่ระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประกาศไว้เมื่อเดือนเมษายน หรืออัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทรัมป์เพิ่งขู่เมื่อไม่นานมานี้ โดยหนึ่งในประเด็นความตึงเครียดก็คือแนวทางของยุโรปเกี่ยวกับการกำกับดูแลด้านดิจิทัล ในขณะเดียวกันค่ะ ทรัมป์ก็เพิ่งจะประกาศนะคะว่าจะยุติการเจรจาการค้ากับแคนาดา เพื่อตอบโต้ภาษีบริการดิจิทัลของแคนาดา ซึ่งในเวลาต่อมารัฐบาลแคนาดาก็ได้กล่าวว่าจะยกเลิก ในส่วนของประเทศไทย คณะผู้แทนของไทยนำโดยนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ ก็ได้ประชุมกับนายเจมิสัน กรีเออร์ ผู้แทนการค้าสหรัฐ เมื่อคืนวานนี้ตามเวลาประเทศไทย เพื่อเจรจาลดอัตราภาษีตอบโต้ของสหรัฐที่จะเก็บไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือต่ำที่สุด ซึ่งที่ผ่านมาไทยยื่นข้อเสนอหลายครั้ง และได้รับสัญญาณที่ดีจากฝั่งสหรัฐ นายวุฒิไกร ลีวีรพันธ์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็กล่าวว่ามั่นใจค่ะ ว่าข้อเสนอของไทยจะส่งสัญญาณบวกต่อการเจรจา และไม่ได้มีเฉพาะข้อเสนอที่ไทยส่งไปก่อนหน้านี้ แต่มีข้อเสนอใหม่ที่นายพิชัยนำไปเจรจากับสหรัฐในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังย้ำว่าสหรัฐจะลดภาษีให้ไทยเหลืออัตราเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของฝ่ายสหรัฐ เราก็ต้องมารออัปเดตกันต่อไปนะคะว่าแล้วผลหารือจะเป็นอย่างไร ทางด้านของนางสาวสิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรคประชาชน โพสต์ Facebook นะคะ ถึงข้อตกลงที่สหรัฐบรรลุกับเวียดนาม แล้วก็ความเป็นไปได้ในส่วนของไทยว่าข้อตกลงดังกล่าวจะเป็นบรรทัดฐานสำหรับการเจรจาของไทยกับสหรัฐต่อไป ข้อดีของการเจรจาทีหลังก็คือมีเกณฑ์มาตรฐานไปต่อรองให้ได้อัตราภาษีที่ต่ำกว่าคู่แข่ง ข้อเสียก็คือการเจรจาใช้เวลานาน ยกตัวอย่างเวียดนาม ประชุมทางการ สาม ครั้ง ประชุมย่อยอีกนับไม่ถ้วน ใช้เวลา สาม เดือนเศษกว่าจะบรรลุข้อตกลงได้ แต่ว่าของไทยก็เพิ่งจะเริ่มเจรจานะคะ ก็ไม่รู้ค่ะว่าจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ค่ะ